ไอโยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาแล้วนะครับผมสำหรับสูตรสุ่มผลคนดู Ep สี่ นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าพี่ก็ไม่ได้มาคนเดียวนะผมก็คือไอ้แก่เนี่ยไม่ได้มาคนเดียว แต่ชวนน้องๆมาถึง สองคนด้านขวาใครครับเนี่ย
น้องลิศเองเหรอ
เฮ้ย ไอลิสเป็นไรอ่ะ อมไม่ทำไมอ่ะน้อง
ไม่ได้อมครับไม่ได้อมครับ
อย่าอมอย่าอมถ้ามันขมคอไว้น้อง แล้วด้านซ้ายพี่อ่ะคือใครครับเนี่ยเอเลี่ยนเหรอ
ผมคือมนุษย์ต่างดาว
แล้ว
โอ้ยเฮ้ยไอคนด้านขวาน่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวมากกว่าเองนะนุ้ย เฮ้ยลิศเป็นไรอ่ะเสียงไหมอ่ะ
พี่ครับมันมันมันอมไม้จนช็อตครับ
ครับพี่
เข้าเรื่องเลยเว้ยน้อง เดี๋ยววันเนี้ยพี่จะใช้สูตรคนดูทั้งหมดสิบสูตรนะ ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมสูตรลดลงเหลือแค่สิบสูตร เพราะว่าไอเหลี่ยมมันขี้เกียจทำนั่นเองนะครับผมไม่ใช่พี่เลยพี่อยากทำมากๆ แต่ว่าไอเหลี่ยมเนี่ยมันไม่อยากทำใช่ไหมน้อง
ใครกันแน่ครับที่ขี้เกียจครับไอ้แก่พูดดี
เอาเฮ้ยเอ็งอย่ามาโทษพี่พี่อยากทำอยู่แล้ว เอ็งเป็นคนบอกพี่เองว่าเอาแค่สิบสูตรพอพี่ มาน้องเดี๋ยวเรามาเริ่มที่สูตรแรกกันเลยดีกว่า สูตรนี้เลย สูตรมีอยู่ว่าหนึ่งกินผลที่ชอบสองวิ่งวนคนสุ่มห้ารอบสามแล้วบอกคนสุ่มว่าอย่าเหลี่ยมผลไม่ดี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลดี หกสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยสูตรนี้มีคนกดไลค์ให้ถึงสิบสี่คนเลยอะถือว่าเยอะมากๆเลยนะเดี๋ยวสูตรนี้พี่เป็นคนทำไหมหรือหรือใครจะทำ
ๆผมเองผมเองผมขอเปิดประเดิม
เอาดีน้องคลิปนี้เองอยากเปิดเลยเหรอ
ใช่ครับ
หมายถึงว่าเปิดสูตร
เปิดหน้าพี่อ่ะ
เอาเฮ้ยปากมันแจ๋วเนาะมาน้องเขาบอกว่าหนึ่งกินผลที่ชอบเองเอาผลที่ชอบออกมาน้อง
งั้นเอาผลพระเอกในเรื่องวันพีซเลยละกัน
เฮ้ยผลอะไรอ่ะ อร่อยกินแล้วไหนดูดิ เยสโคตรตึงสองเขาบอกว่าวิ่งวนคนสุ่มห้ารอบไปน้อง
วิ่งวนซ้ายหรือขวา
ขวาไปหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
สี่ ห้าต่อไปเขาบอกว่าแล้วบอกคนสุ่มว่าอย่าเหลี่ยม
เยียเหลี่ยมได้เกิน
สุ่มเลยน้องสุ่มเลย
ตาเขาบอกเลยดวงดีแน่นอน
ผลอะไรน้อง
โอ้โห โอ้โห
ผลอะไร ไหนไม่เห็นเฮ้ยโอ้โห สีเทามาแต่ไกลเลยดิไปอยู่ที่กองขยะเหมือนเดิมเลยกองเดิมตรงนี้โอ้โหมาถึงนี่ไงอยากเปิดสูตรดีนักเป็นไงล่ะผลโสกังตั้งแต่แรกเลย
ดวงพี่มันโสกลางเองไงผมใช้ดวงพี่อ่ะ
มันไม่เกี่ยวกับดวงพี่ครับน้องมันอยู่ที่ดวงเองครับเองเป็นคนสุ่ม
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวอย่ามาโทษพี่ไอเหลี่ยมมาน้องต่อไปเป็นสูตรที่สองเว้ยสูตรนี้เลย สูตรเขามีอยู่ว่าหนึ่งวิ่งวนคนสุ่มไปทางใช้วัดทางใช้เขาน่าจะหมายถึงทางซ้ายหรือเปล่าห้ารอบสองรีตัวสามรอบสามกระโดดบนหัวคนสุ่มสามรอบแล้วสุ่มได้ผลโสกัง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ผลดี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสูตรนี้ก็อยากจะบอกน้องเขาว่าพิมพ์ภาษาไทยให้ถูกหน่อยนะครับมาน้องสูตรต่อไปใครเป็นคนทำ
ผมเอง
โอเคต่อไปนุ้ยเป็นคนทำใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
มาหนึ่งเขาบอกว่าวิ่งวนคนสุ่มไปทางซ้ายห้ารอบไปเริ่มเลย หนึ่ง เอาเอาเอาสอง สาม ยังไม่ครบสี่ ห้าครบแล้วน้องต่อไปรีตัวสามรอบไปซะเอเลี่ยนรีตัวซะ หนึ่ง สอง สามต่อไปเขาบอกว่ากระโดดบนหัวคนสุ่มสามรอบแล้วสุ่มไปน้องกระโดด หนึ่ง สอง สามสุ่มเลยน้องสุ่มเลยผลดีผลดีผลอะไรน้องเฮ้ยเฮ้ยโหนึกว่าผลพาเห็นสีเหลืองๆมาเลยครับโศกังจัดไปอยู่กองขยะน่ะไปต่อไปเป็นสูตรที่สามไว้น้องสูตรนี้เลย สูตรมีอยู่ว่าสูตรสุ่มผลครับหนึ่งวิ่งรอบแมนชั่นวงเล็บห้ามวาร์ปสองสวดมนต์สังฆทาเขาน่าจะหมายถึงสังฆทานหรือเปล่านะของผลดีๆสามสุ่มเลยครับสูตรนี้ใครเป็นคนทำไม่มีใครทำไม่ได้แล้วต้องเป็นพวกเราทำทั้งหมดโอเคไหมน้อง
ได้เลยครับ
เพราะว่าพี่ไม่อยากทำคนเดียวอะน้องพี่ไม่อยากเป็นคนบาปมาน้องมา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 หน้าแมนชั่นเลยหนึ่งวิ่งรอบแมนชั่นสองสวดมนต์เดี๋ยวเราจะเดินรอบแมนชั่นนะวนหนึ่งรอบแล้วก็สวดมนต์ไปไปขณะที่เดินมามาน้องมานี่ก่อนมาพร้อมกันนะสวดมนต์นะนะโมตัสสะนะเอายังมาเดี๋ยวพี่นับสามสองหนึ่งแล้วนะโมตัสสะนะสามสองหนึ่งไปเดี๋ยวโมตัสสะภะคะวะโตเอาให้พูดด้วยดิ
นะโมวะโต อะระหะโตสัมมา
เอาละเอาละ
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
เอาละ
สวดมนต์ดีๆน้องเฮ้ยทำ
เลยครับ
ทำไปเล่นหรอนะโมตัสสะภะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ใช่ ใช่ สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อีกรอบนึง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
โต ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
โอเคสามรอบแล้วน้องพอแล้วเฮ้ย
นะโมตัสสะ
นะโมพุทธายะกูวิ่งแล้วเว้ยกูไปสน
เลย
มาเขาบอกให้วิ่งแต่เราเดินต่อไปเขาบอกว่าสุ่มเลยมาเดี๋ยวพี่ทำการสุ่มเลยน้อง
ออกไปไหน
let's go
Let's go Let's go
หนึ่งสองสาม เฮ้ยใครมันเอาเงินเอารหัสกูไปสุ่มผลนะโหลน้องติดหนึ่งชั่วโมงยี่สิบเอ็ดพี่ถามใครเอารหัสพี่ไปฮะ
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
มายืนตรงนี้เลยสองคนเนี่ย
มึงเองเปล่าไปสุ่มเองแล้วมาโทษคนอื่น
โหพี่ไม่ได้เล่นรหัสเลยน้องหรือว่าโอ้มันเอารหัสพี่ไปสุ่มงั้นเดี๋ยวพี่เอารหัสไก่มาสุ่มใหม่นะโอเคไหมน้อง
ได้เลยครับ
มาน้องตอนนี้พี่เอาตัวไก่พี่มาสุ่มผลแล้วเมื่อกี้ทำสูตรเสร็จแล้วอะไรน้อง
เฮ้ยพี่ ผมมีอะไรบอกระหว่างที่เอ่อพี่ไปเอาหลัดไก่มาผลเกิด
ทำไมน้อง ผลอะไรผลดีนี่ใช่ไหมผลหลักล้าน
เป็น เป็นผล เอ่อที่ผมกินไปอ่ะ
ผลอะไรวะที่กินไปผลยางเหรอ โอ้โหโสกังเหมือนเองเลยแต่ก็ได้อยู่เอาไปนี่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 มามากองนี้เลยนี่นี่นี่กองนี่เลย
<laughs>
มาน้องเองอย่าขัดดวงพี่ขัดดวงขัดลาบเหลือเกินพี่ทำการสุ่มเลยละกันน้อง let's go เฮ้ย มันได้สั่งเวยไปแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เองสั่งเวยผลพี่เอาพี่เอาผลยางไปวางตรงนั้นก็คือการสั่งเวยผลขยะให้ได้ผลดีให้เองทายใครทายถูกพี่เติมผลถาวรให้เลยอะ
ผล ว่าบนหลักล้านอีก
ไอไอลิสตอบก่อนผลอะไรน้อง
บนหลักล้านใช่ไหม
ไม่บอกตอบเลยเพราะว่ามีสองคนตอบเลย
ขน กัน
หนุ่ยตอบว่าอะไร
อืมแม็กมาแม็กมา
ยืนยันคำตอบแล้วนะครับสามสองหนึ่ง
เฮ้ยมาแล้ว
เป็นไงล่ะน้องบอกแล้วดวงพี่มันมาว่ะมาถึงก็ได้ผลพาเลยอ่ะฮู้เนี่ยพวกเองพวกพวกเองสุ่มได้ผลอะไรเนี่ยผลขยะนี่พี่สุ่มได้ผลหลักล้าน
ทีหลังไม่ ทีหลัง
ไม่ไม่พี่มัน
ไม่แจก
มันมันเป็นเพราะเราสวดเมื่อกี้หรือเปล่า
เฮ้ยเออโอ้ย
เออ เป็น
ลืมลืมไปเลยลืมไปเลย ขนลุกเลยว่ะพูดนี่นี่อยากให้ดูขนมากเลยคือขนกูลุกเลยเมื่อกี้มึงพูดอะไรนะเป็นเพราะว่าเราสวดสวดมนต์แล้วแล้วเราได้ผลอะไร
ผลพระ
น่ากลัวนะพี่ว่าน่ากลัวอยู่นะ
<laughs>
ไม่ไหวแล้วเนี่ยควรเป็นผลของผมเลยว่าผมไอผมผมเอาผลยางไปให้พี่ไปสวนไง
ไม่เกี่ยวเลยน้องมันเป็นเพราะสูตรตั้งหากละ
เกี่ยวครับเกี่ยวครับเกี่ยวครับเกี่ยวหมดครับ
มาน้องต่อไปเป็นสูตรที่สี่แล้วเว้ยสูตรนี้เลย สูตรมีอยู่ว่าสูตรสุ่มผลหนึ่งวิ่งรอบคนสุ่มหนึ่งรอบสองยืนบนหัวคนสุ่มสามสุ่มมีโอกาสได้ผลกิโลร้อยเปอร์เซ็นต์เอาเฮ้ยสูตรเหี้ยอะไรเนี่ยมัน
อ้าวเฮ้ย
มันจะให้ผลกิโล what the fuck และใครไปสรรหาสูตรนี้มาวะเอาเป็นว่าใครเป็นคนทำน้องสำหรับสูตรนี้
ผมเองครับ
น้องลิศเหรอ
เอ้า
โอเคน้องเองไปทำไปเขาบอกว่าวิ่งรอบคนสุ่มหนึ่งรอบไปวิ่งซะไปหนึ่งวิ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 ่งหนึ่งรอบโอเคต่อไปเขาบอกว่ายืนบนหัวคนสุ่ม ปึ๊บ ต่อไปสุ่มเลยงั้นพี่ต้องไปยืนด้วยละกันมามายืนกับพี่ดิมายืนให้หมดเลยสามคน
อยากอยู่กับคนแก่
มารวมรวมพลังรวมดวงขึ้นไปยืนดีๆน้อง
ไม่รวมนั่นเองอ่ะ
โอเคนะสุ่มเลยผลกิโลร้อยเปอร์เซ็นต์ผลกิโลผลกิโลผลกิโล เฮ้ย ไอ้เหี้ยฮัลโหล แม่งร้อยเปอร์เซ็นต์จริงตั้งแต่ถ่ายคลิปมาสี่สี่คลิปแล้วก็คือไม่มีสูตรไหนเป๊ะเท่าสูตรนี้เว้ย เหี้ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงว่ะมาเลยขยับเปียก
ผลผลมีต้องเยอะต้องแยะแม่งออกผลกิโล what the fuck โอ้โห
รอรอรอพี่มานี่หน่อยมานี่หน่อยมานี่มานี่มานี่
อะไรน้อง
มานี่ผมว่าผลพัดมันหายไปไหนนะ
เอาแล้วผลพระใครเก็บไปอีกอะน้องโอ้โห
ไม่ใช่ละ
เสีย เสียเวลาไหมเนี่ยเสียเวลาไหมน้องพี่สาระว่าพี่จะไปแจกคนดูเว้ย
ไม่รู้ไม่ได้อยู่ที่ผมอ่ะ
เอาแล้วใครเอาไปอ่ะได้เอ็งไม่ตอบ
งั้นพี่มานี่งั้น งั้นงั้นพี่มานี่มานี่มานี่
อะไรน้อง
ลุมกระทืบแม่งเลยดิครับรออะไรล่ะ
เอา เอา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 เพื่อเพื่อเพื่ออะไร อืมสุดยอด สวย
ครับผมครับ
รหัสไก่ตันกูมึงก็ไม่เว้นอืมดีจริงๆเจริญเจริญเด้อมาครับต่อไปเป็นสูตรที่ห้าแล้วเว้ยน้องสูตรนี้เลย สูตรมีอยู่ว่าสูตรสุ่มผลหนึ่งเดินไปสุ่มสองแล้วไปนั่งโต๊ะเทรดแต่ไม่ต้องเทรดนะได้ผลหิมะคืออีหยังวะฮัลโหลงงมากเลยเขาเขียนภาษาไทยเลยวะเนี่ยเดินไปสุ่มก็คือเดินไปแล้วก็สุ่มแล้วไปนั่งโต๊ะไปนั่งทำไมหรือว่าเขาให้เดินไปหาที่ตัวสุ่มหรือเปล่าเอาเป็นว่าน่าจะ
ก็คือแบบ
ก็คือน่าจะไปหาที่ตัวสุ่มมั้งใช่ป่ะแล้วก็ไปนั่งโต๊ะเทรดแล้วค่อยกลับมาสุ่มตีความว่าอย่างนั้นนะใช่ไหมผลหิมะคงไม่งอกออกออกมาเองจากโต๊ะเทรดหรอก
ที่เปล่า
<laughs> เอาเป็นว่าสูตรนี้ใครเป็นคนทำให้นุ้ยละกันไปนุ้ยหนึ่งเดินไปที่ตัวสุ่มเลยน้องไป เดินค้างไว้แป๊บนึงแล้วเขาบอกว่าให้ไปนั่งโต๊ะเทรดมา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 นั่งโต๊ะเทรดมานั่งโต๊ะเทรดกันแต่แต่ไม่ต้องเทรดนะมานั่งคนละโต๊ะเลยน้อง นั่งคนละโต๊ะนั่งคนละโต๊ะนี่นะครับนั่งโต๊ะเทรดกันแล้วนะครับแล้วเขาก็บอกว่าไม่ต้องเทรดนะได้ผลหิมะไหนผลหิมะวะไม่มีผลหิมะนะทำตามสูตรแล้วอะเดี๋ยวเราไปสุ่มดีกว่าพี่ทำการสุ่มเลยนะน้องผลหิมะจงมาหนึ่งสองสามเฮ้ย ผลหิมะมาจริงฮัลโหล
ผลน้ำแข็งหรือเปล่า
อยู่กับน้ำแข็งหรือเปล่า
สาระว่ะสาระจริง
ไหนโยดิ
นี่น้องเอ้าเอ้าไม่ใช่เอ้าเอาแล้วผลหิมะหายโอ้ใครมันเอาผลหิมะไปวะ
วนโอ้โห
เฮ้ยเฮียโคตรเวอร์อะมาเลย
มาอุ้ยโสกังไปดิไปกองโสกังเลยคือไม่พี่งงกับสูตรเว้ยคือสูตรอีอย่างว่าใครแม่งไปสรรหาสูตรมาให้เดี๋ยวแต่ละสูตรงงชิบหายมาครับคุณผู้ชมต่อไปเป็นสูตรที่หกแล้วเว้ยสูตรนี้เลย
อืม
สูตรมีอยู่ว่าสูตรสุ่มผลดี เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสได้เกลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง พิมพ์ว่าผมจะลงดันแล้ว สอง เดินวนรอบคนสุ่มเก้ารอบ สาม รีตัวหนึ่งรอบ สี่ สุ่มได้ผลพระกิโลพิษแสงระเบิดโมจิโอเคน้องเดี๋ยวสูตรเนี่ยให้พี่ทำเว้ยเพราะว่าดวงพี่กำลังมาคลิปเนี่ยหนึ่งเขาบอกว่าพิมพ์ว่าผมจะลงดันแล้วนี่น้อง ผมจะลงดันแล้วสองเดินวนรอบคนสุ่มเก้ารอบมาเฮ้ยแล้วค่อยกด skill อะไรอะน้องกดทำไมอะไอ้นี่มันบ้าคลั่งเลยหรือเปล่าโหลดคนดูดูครับไอริสมันเป็นหมูป่าบ้าคลั่งแล้วนะครับดูดิดูดูเฮ้ยเอายังยังไม่หยุดอีกน้องไอ้ก่อกวนนะพี่จะเดินวนเก้ารอบแล้วน้องไปหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเอาเฮ้ยมองไม่เห็นคนซุ่มเจ็ดแปด เก้าต่อไปเขาบอกว่ารีตัวหนึ่งรอบทำการรีเลยละกันนี่ มาแล้วน้องต่อไปเขาบอกว่าสุ่มเลยผลพระต้องมาผลพระผลพระ let's go ผลโคตรดีเลยเอเลี่ยนเอ็งเอ็งเอ็งคิดว่าพี่ได้ผลอะไรน้อง
แต่ปินแต่ปิน
อ่ะ
ผมว่างผล สปริง
เอ็งดูเอาแล้วกันแต่ว่าที่เขาพิมพ์มาในสูตรก็คือมีผลที่เขาบอกนั่นแหละนั่นแหละตามนี้เลยหนึ่งสองสาม
ผลระเบิด ตามไง
ตามนั้นเลยไปโอ้โหแล้วมันมีแต่ขยะวะเฮ้ยคลิปนี้ผลดีๆหายไปไหนหมดมาน้องต่อไปเป็นสูตรที่เจ็ดแล้วเว้ยสูตรนี้เลย สูตรมีอยู่ว่าผมมีสูตรมีแค่หนึ่งขั้นตอนหนึ่งต้องสุ่มตอนเวลาตามนี้บ่ายสามหนึ่งทุ่มห้าทุ่มใช้ได้ไม่เกินสิบครั้งแล้วตอนนี้เป็นเวลากี่โมงครับคุณผู้ชมบ่ายสามนะครับผมที่เห็นเป็น สามจุดศูนย์ศูนย์ พี เอ็ม ก็คือนาฬิกาในคอมจะนับเป็นอย่างนี้นะครับผม เอ เอ็ม กับ พี เอ็ม นะ สาม พี เอ็ม ก็บ่ายสามนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็บ่ายสามแล้วงั้นพี่จะทำการสุ่มเลยสำหรับสูตรนี้เขาบอกให้สุ่มตอนบ่ายสาม Let's go หนึ่ง สอง สาม เฮ้ยผลดีอยู่น้องพวกเองคิดว่าได้ผลอะไรวะน้อง
อืมแมกมา
ผมติดคิงเลครับฟู่คืออะไรเองมาบอกอะไรพี่นี่อ่ะไอริสพูดละ
ร้อยวีวีอ่ะผมผลมืด
เฮ้ยพวกเองรู้ได้ไงแปลกๆละ
ธรรมดาครับ
ใช่ครับน้องผลมืดนี่ละกันอยู่ในผลดีๆหน่อยละกันไหนๆผลโซกังเยอะแล้วพี่ขอผลดีๆหน่อยเอ้าเฮ้ย ไอตัวดูดผล ไอตัวดูดผลเฮ้ย เอาผลขึ้นมา นี่วางไว้ตรงนี้เลย
ขอขอขอดูดกองนี้ได้ไหม
เอาเลยเดี๋ยวโซกังเนี่ยดูดไปเลย <laughs> มาน้องต่อไปเป็นสูตรที่แปดเว้ยสูตรนี้เลย สูตรมีอยู่ว่าหนึ่งวนรอบคนสุ่มสามรอบสองกินผลกิโลสามสุ่มได้ผลมังกรครับมาต่อไปใครเป็นคนทำเนี่ยน้อง
ผมเองครับ
ไอริสหรอ
ครับ
ได้ลิสนั่นเองเป็นคนทำเลยไปเขาบอกว่าหนึ่งวนรอบคนสุ่มสามรอบไปวนซ้ายวนขวาได้หมด
ครับ
หนึ่ง สองเอ้ยเอ็งอย่ากระโดดดิน้องสามสี่โอ้ยมีแถมด้วยเหรอสองเขาบอกว่ากินผลกิโลเอาผลกิโลมากินเลยน้อง
เออ อันนี้ผมใช้โมจิผมจะเปลี่ยนเป็นกิโลให้ดู
ไหนเอาอ่ะ โอเคเอาแล้วเองไม่กินหรอ
ไม่กินครับมีถาวรครับ
มาน้องน้องลีลีลาจัดเองเองเองควักผลผลกิโลมาเลยน้องเร็วๆคนดูเขารอดูอยู่เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่น้องอย่าบ้าน้องอย่าบ้าเอาผลผลผลกิโลครับไม่ใช่ผลเสือนี่นี่พี่เอามาให้แล้วเนี่ยเอายัดเข้าปากเองนี่นี่เองเก็บไปน้องเองเอาผลนี่เดียวเอ้า
ครับ
โหและกินไม่ฟังเลยกินไม่รอเอาไปทิ้งขยะเหมือนเดิมก็ได้วะมาน้องต่อไปเขาบอกว่าสามสุ่มได้ผลมังกรเองไปสุ่มเลยน้องเขาบอกได้ผลมังกรแน่นอน สุ่มเลย
มาแบบไม่ผลมังกรอยู่แล้วป่ะเฮ้ย
ไหน ไหนไหนผลอะไรน้อง
เฮ้ ย
ผลอะไรขอสาระเอาดีๆผลอะไรโชว์มาโชว์มาโชว์มา
ผลดาบ นี่ไงผลดาบนี่ไง
ผลดาวผลเย้ยผลอะไรเห็นไฟแป๊บๆเอ้ยนั่นผลไฟเอามาเลยน้องอยู่ใน
เฮ้ยมัน
อยู่อยู่ในกองดีอยู่ในกองดี
คือมันต้องมาทุกคลิปใช่ไหมสองนาที
อยู่กองดีครับน้อง
คือมันมันมันต้องมาทุกคลิปใช่ไหมผลไฟเอาไปผลบอมเนี่ย
เออแล้วเองก็จะเล่นมุกเดิมใช่ไหม
ใจเขา
มาน้องต่อไปเป็นสูตรที่เก้าแล้วเว้ยใกล้สูตรสุดท้ายแล้วสูตรนี้เลย สูตรมีอยู่ว่าทำสูตรผมหน่อยครับพี่หนึ่งใช้ skill หมัดเงือก วี สอง ทั้งหมดสองใช้ skill ผลทั้งหมดสามสุ่มเลยได้ผลหลักล้านขึ้นต่อไปใครเป็นคนทำไอเอเลี่ยนนะเอเลี่ยนเป็นคนทำนะน้องไปหนึ่งเขาบอกว่าใช้
ผมเองครับผมเองผมเอง
skill หมัดเงือกทั้งหมดไปกดใช้เลยน้อง หนึ่ง สองสามหมดแล้วต่อไปเขาบอกว่าใช้ skill ผลทั้งหมด skill ผลหนึ่ง สองสามสี่กดยังปุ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 งโอเคน้องครบแล้วต่อไปเขาบอกว่าสุ่มเลยได้ผลหลักล้านขึ้นไปน้องตายเองสุ่มแล้วเอเอเลี่ยนผลอะไรน้องผลอะไรน้องบอกมาเลย เฮ้ยโหไม่ได้ผลหลักล้านไม่ได้ผลหลักล้านแต่ก็ได้อยู่เรามีพีเรามีผล
โอ้ยผลส
พี พี สามผลแล้วเว้ยน้องถือว่าได้อยู่นะเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะผลพระกูหายไปไหนเฮ้ยใครเอาผลพระไปน้องใครเอาไป
ไม่รู้ผมไม่ได้เอาไป
อย่าให้รู้นะว่าใครเอาไปอ่ะมาน้องต่อไปเป็นสูตรสุดท้ายแล้วเว้ยสูตรที่สิบสูตรนี้เลยเฮ้ย ฮัลโหลเซิร์ฟค้างเหรอเอ้าเอ้าฮัลโหลอยู่กันปะเนี่ย นุ้ยเอ้าโอ้โหแล้วก็เล่นเสนียนเลยกูนึกว่าเซิร์ฟค้างน้องเพื่ออะไรเนี่ยมาสูตรนี้เลยน้อง สูตรมีอยู่ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรได้ผลโสกังคืออะไรวะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรได้ผลโสกังแล้วทำไมต้องมีคำว่าอะไรไงกูเลยงง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พูดแน่นอนฮะคือเหี้ยอะไรเนี่ยงงชิบหายเลยเขาน่าจะหมายถึงว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ผลโสกังอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะได้ผลดีแน่นอนหรือเปล่าโหงงมากเลยกับเด็กไทยพิมพ์ภาษาไทยอะไรกันวะเนี่ยมา
โลโลพี่พี่พี่
อะไรน้องครับว่า
ผมว่าเอ่อผลโสกังเนี่ยเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเราว่ะ
เอ็งอย่าดูหมิ่นพี่สูตรเขายังไม่หมดเว้ยเขาบอกว่าหนึ่งกระโดดคนสุ่มสามครั้งสองวนรอบคนสุ่มสองครั้งสามส่งได้เลยสุ่มได้เลยครับน้องไม่ใช่ส่งได้เลยโอ้โหอะไรเนี่ยภาษาไทยรบกวนพิมพ์ภาษาไทยกันให้ถูกหน่อยนะครับน้อง
ร้านเสือ โหลโหลถ้าพี่สุ่มได้เออผลดีนะพี่ต้องเติมยูรุในคิงเลียซี่ให้ผมเลย
สั้นๆนะน้องกูไม่เติมตามนั้นแหละน้องมาเขาบอกว่ากระโดดบนหัวคนสุ่มหรือเปล่าเขาบอกกระโดดคนสุ่มสามครั้งอ่ะหนึ่ง สอง สามหมุนรอบคนสุ่มสองครั้ง หนึ่ง สองเขาไม่ได้บอกให้เดินรอบนี่หมุนน่าจะหมุนแบบนี้ป่ะเองดูเองดูเองดูนะพี่จะหมุนแล้วนะหนึ่งสองสาม
เออ
<laughs> โอเค
อะไร
โอเคไม่เองเห็นเองเห็นหมุนปะวะ
ไม่เห็นครับ
ไม่เห็นแต่พี่เห็นไงหมุนแบบหมุนเนี้ย <laughs> โอเคสองครั้งและสามสุ่มเลยมาหนึ่งสองสาม อืมนี่ไงผลดีอยากได้อยากได้ดาบ King Legacy มากใช่ไหมอะเนี่ยเอาซะเอาไปซะเอาไปซะไอ้ผลโศกังเนี่ยอุ้ยไม่เคยจะได้ผลดีๆกับเขาเลยเนาะจบไปแล้วนะครับผมสำหรับสิบสูตรสุ่มผลคนดูนะต้องบอกเลยนะว่าได้ผลดีมาผลหนึ่งแล้วก็เป็นผล
โอ้โห เฮ้ย
พี พี สามผลนะเฮ้ยเดี๋ยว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 แล้วผลดีที่พี่บอกอ่ะผลพระหายไปไหนน้องเอามา
เออ ครับผมผมการันตีว่าผมไม่ได้เอาไปผมกล้ารีตัวได้
เอ้าไอ้นุ้ยเอาไปเหรอน้องไม่ต้องมาใส่หัวไม่ต้องมาใส่หัวไอ้นุ้ยเอาไปแน่เลยเอาคืนมาครับน้องพี่ขอสาระว่าเฮ้ย
พี่ทำผมยังแตกนะครับ
ไปได้ไงได้ไงให้ผลผานั่นไงเอามาน้องโยนมาสิ
ไม่ใช่ครับผลลัพธ์ในตัวมันพี่
ไหนไหนแล้วผลพระอยู่ไหนโอ้เพื่ออะไรเนี่ยน้องแล้ว skill พี่ก็ไม่มี
เดี๋ยวหนึ่งหาก่อน ที่ผมจำได้มันเป็นแอดตรงนี้แต่แต่นี่แหละ
ขอสาระเลยน้องตำรวจจะลงบ้านพี่แล้วขอด่วนขอด่วน
ไม่รู้เหมือนกันครับอยู่ไหนครับ
อะไรในตัวอะไรก็อยู่ที่ผมนี่ไง
ไหนเอามาเอามาโยนมาน้อง
พี่อย่าไปบ้าตามมันเดี๋ยวลิศอ่ะมันบ้า
อืม
เอา <laughs> ไอลินโดนด่าไอลินโดนด่า
อ้าว
มาน้องมามาไหนเอาผลนี่ครับไอลินมันบ้าจริงใช่ไหมนุ้ย
ฮัลโหลพี่พี่พี่นี่นี่ผมไอ้เกาะก่อนไปคลิปนี่นี่นี่อันนี้พี่ควรกินนะแบบผลระดับดีเลยอ่ะ
อะไรน้อง ไหนไหนผลเลยน้องผลสโมกระดับบีตรงไหนน้องนี่นี่นี่เอาไว้นี่กองขยะนี่เอาไว้ฟาร์มมาได้อยู่แต่เอาพีพีเนี่ยมันโง่เกินน้องเข้าใจไหมสมองสมองเอาละครับคนดูสำหรับคลิปนี้นะก็คือแจกเหมือนเดิมนะครับหมดนี่เลยหมดนี่ก็ไอ้พวกนี้น่าจะเอาไปลงดันใช่ไหมน้องแต่ว่าผลพระแจกเหมือนเดิมนะครับก็ลิงก์
อืม
Discord ตามนี้เลย เข้า Discord แล้วอย่าลืมนะผมตามนี้เลยนะครับผมก็คือห้องกิจกรรมเนี่ยเข้ามาที่ห้องกิจกรรมแล้วก็ไปกดตรงรูปพูนะครับผมก็จะได้ลุ้นรับผลพระนั่นเองนะอย่าลืมนะผมผมจะแจกผลพระนะก็อย่าลืมไปกดด้วยกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก่อนจากกันไปพี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย
บายบายไอ้แก
บ๊ายบาย น้องเหลือง
น้องเหลืองแม่มึงอ่ะไอ้สัตว์
<laughs>
<laughs>